แต่ไม่รู้ทำไม ไม่นานมานี้เจ้าต้นไม้นั่นมันได้เปลี่ยนไป มันได้ทำการโจมตีชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในนี้ แต่เรื่องแปลกมันก็ได้เกิดขึ้น เจ้าต้นไม้นั่นมันหยุดการโจมตีหัวหน้าหมู่บ้าน และจากนั้นทุกคนก็สรรเสริญเขาในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ ทุกคนเชื่อเขาเพราะว่าเขาสามารถที่จะควบคุมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นพืชที่เกิดมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งความมืด ปกติแล้วคนทั่วไปไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ เว้นแต่เจ้าหัวหน้าหมู่บ้านนั้นมันก็มีความสามารถในการควบคุมที่เกิดมาจากการกลายพันธุ์เหมือนกัน ที่นี่แหละ ถึงแล้วบ้านพักของเจ้าหัวหน้าหมู่บ้านนั่น ฟัน รอฉันก่อนเถอะ เฮ้เฮ้อย่าบุกเข้าไปตรงๆอย่างนั้นสิ เจ้านั่นมันมีบอดี้การ์ดอยู่นะ พวกเธอสี่คนช่างมีร่างกายที่ดี ต่อให้ฉันต้องทำเป็นปี ฉันก็ไม่เบื่อหรอกนะ เธอเองงั้นสินะ ผู้หญิงที่โหดร้ายที่สุดในกลุ่ม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะทำให้เธอต้องร้องขอชีวิตเอง ให้ฉันสำรวจร่างกายของเธอทุกซอกทุกมุม เอ๊ะ เอ๊ะ พี่ชาย ในที่สุด พี่ชายก็มาแล้ว เฮ้ เจ้าพวกบอดี้การ์ด พวกแก มันหายหัวไปไหนกันหมด แกไม่จำเป็นต้องเรียกหาพวกมันแล้วแหละ เพราะยังไงซะ พวกมันก็ตายหมดแล้ว แกกล้าดียังไง มายุ่งกับผู้หญิงของฉัน เร็วเข้าทุกคน รีบใส่เสื้อผ้าซะ พวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ เอ๊ะ นี่เขาเพิ่งพูดว่า ฉันเป็นของเขางั้นเหรอ อย่า ได้โปรดเถอะ ขอผมพูดก่อน แกมีความสามารถในการควบคุมต้นไม้งั้นหรอ ดูเหมือนว่าแกจะมีความสามารถเหมือนกับเอลงั้นสินะ แกหลอกผู้คนในหมู่บ้าน แล้วไงล่ะ ไปตายซะ ฮ่า น้องชายได้โปรดหยุดก่อนเถอะ ถือว่าฉันขอร้อง ไอ้เจ้านี่มันไม่ได้มีความสามารถในการควบคุมต้นไม้หรอกนะเพราะงั้นนายไม่ต้องกลัวหรอก เขาไม่ได้กลัว ว่าเจ้านี่มันจะมีความสามารถในการควบคุมต้นไม้แต่สิ่งที่เขากลัวคือการที่ลูกสาวของเขาถูกฆ่าตาย เอ๊ะ ไม่นะ พ่อช่วยด้วยหนูกลัว ปล่อยพี่ชายของฉันซะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เด็กนี่ตายแน่ ลิ่วจิน ไม่เสียแรงเลยที่ฉันดูแลแกอย่างดี ได้โปรดเถอะ น้องชาย ถือว่าฉันขอร้อง แกไปตายซะ เอ๊ะ ถ้าแกกล้าขยับแม้แต่นิดเดียวแล้วล่ะก็เด็กนี่ได้ตายแน่ ไม่นะ ตายซะ ไม่นะ ลูกสาว